ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันพุธที่22กันยายน 2564 ซึ่งกับผมก็ยังมีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮานะครับก็มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในปี 2564 สำหรับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับจะได้รับเงินชดเชยและเยียวยานะครับสูงสุดครัวเรือนละบ่เกิน30ไร่ในอัตราไร่ละ 1,340 บาทและจะมีการเริ่มโครงการในมื้อใดนั้นนะครับก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลนะครับเว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ล่าสุดนะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่19ที่ผ่านมานะครับได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในปี 2564 เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากปัญหาฝนตกหนักฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจนส่งความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรสำหรับการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรนะครับให้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติที่ได้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้รีบดำเนินการชดเชยเยียวยาเป็นการจ่ายเงินนะครับครัวเรือนละบ่เกิน30ไร่ในพืชไร่พืชสวนชนิดต่างๆนะครับได้แก่ชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับจะได้รับเงินชดเชยเยียวยาอัตราไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชสวนนะครับชดเชยเยียวยาในอัตราไร่ละ 1,980 บาทพืชไม้พืชผลพืชไม้ยืนต้นนะครับชดเชยเยียวยาในอัตราไร่ละ 4,084 บาทนะครับทั้งนี้นะครับเกษตรกรผู้ที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับหากพืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับก็สามารถติดต่อรับความช่วยเหลือนะครับจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นะครับครับและนี่คือมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรล่าสุดนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในปี 2564 นะครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับหากเพื่อนพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นมาจังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ